บทวิทยุรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ออกอากาศวันเสาร์ที่ 25 เดือนเมษายน พ.ศ. 2558 เรื่อง ปุ๋ยกับการเกษตรและสิ่งแวดล้อมตอนที่ 5 ในเรื่องย่อยข้อดีของปุ๋ยชนิดต่างๆ บทวิทยุโดยวิทยวัฒน์ ยุทธโกษาสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์ทางสถานีวิทยุมก.แห่งนี้ครับ รายการนี้ผลิตโดยฝ่ายเผยแพร่งานวิจัยสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นรายการที่นำเสนอผลงานวิจัยของอาจารย์และนักวิจัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทั้งในด้านการเกษตรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแขนงต่างๆมานำเสนอให้คุณผู้ฟังได้รับทราบเพื่อเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังในการนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือเพื่อเสริมสร้างรายได้กับตนเองโดยมีกระผมวิทยวัฒน์ ยุทธโกษาเป็นผู้ดำเนินรายการครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับกระผมวิทยวัฒน์ ยุทธโกษาผู้ดำเนินรายการและก่อนอื่นเลยนะครับกระผมขอสวัสดีคุณผู้ฟังครับและวันนี้นะครับกระผมมีผลงานวิจัยที่เป็นความรู้ในเรื่องของปุ๋ยกับการเกษตรและสิ่งแวดล้อมมาฝากครับ เป็นผลงานของศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.อำนาจ สุวรรณฤทธิ์ภาควิชาปัตตภีวิทยาคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนท่านเคยดำรงตำแหน่งหัวหน้าภาคปัตตภีวิทยาคณะเกษตรประธานสภาข้าราชการมก.รองอธิการบดีมก.และอุปนายกสมาคมดินและปุ๋ยแห่งประเทศไทยท่านได้เกษียณอายุราชการในตำแหน่งศาสตราจารย์ระดับ 11 หลังเกษียณอายุราชการจึงได้รับแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์เกียรติคุณและกับการวิจัยในครั้งนี้นะครับท่านก็ได้ค้นคว้ารวบรวมข้อมูลผลงานการวิจัยในเรื่องของปุ๋ย กับการเกษตรและสิ่งแวดล้อม และเป็นตอนที่ 5 แล้วนะครับในเรื่องย่อยก็คือ เรื่องข้อดีของปุ๋ยชนิดต่างๆช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับแล้วกลับมาฟังกันใหม่ในช่วงหน้าครับ ผู้ฟังครับ ปุ๋ยชนิดต่างๆ เมื่อเปรียบเทียบกันนะครับ ก็จะพบว่าปุ๋ยแต่ละชนิดจะมีข้อดี หรือข้อได้เปรียบ และข้อด้อย หรือข้อเสียที่แตกต่างกัน ดังนั้นนะครับสำหรับเกษตรกรแล้วเราควรต้องทราบข้อดีและข้อด้อยของปุ๋ยในแต่ละชนิด เพื่อประกอบในการเลือกใช้ปุ๋ยให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ในรายการวันนี้นะครับ เราจะกล่าวกันในเรื่องของข้อดี หรือข้อได้เปรียบของปุ๋ยในแต่ละชนิด ส่วนในเรื่องของข้อเสีย ไว้จะมาพูดกันในอาทิตย์หน้านะครับ โปรดติดตามกันต่อไปครับ มาเริ่มกันที่ปุ๋ยเคมีกันก่อนนะครับ ปุ๋ยเคมีครับ จะช่วยในการปรับปรุงสมบัติทางเคมี อย่างเช่นปริมาณอินทรีย์วัตถุ ปริมาณไนโตรเจนที่จะปลดปล่อยให้พืชได้ใช้ และรวมไปถึงปริมาณฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมที่จะเป็นประโยชน์ต่อพืชของดิน ดังผลในการวิจัยของปุ๋ยเคมีในการเพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุเป็นผลมาจากปุ๋ยที่ได้รับปุ๋ยมีการสร้างลำต้น ใบและรากมากกว่าพืชที่ไม่ได้รับปุ๋ยครับ จึงเพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุในดินมากกว่าพืชที่ไม่ได้รับปุ๋ย การเพิ่มปริมาณอินทรีย์ในดินทำให้ดินมีไนโตรเจนที่จะปลดปล่อยให้พืชได้ใช้มีเพิ่มขึ้นด้วย ก็เพราะว่าอินทรีย์วัตถุที่มีไนโตรเจนอยู่ด้วยเสมอ ส่วนการเพิ่มปริมาณฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมที่เป็นประโยชน์ต่อพืช เกิดจากการตกค้างของธาตุอาหารเหล่านี้ก็จะได้จากปุ๋ยเคมีที่ใส่ไปนั่นแหละครับ เพราะด้วยปกติแล้วนะครับ ปุ๋ยฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมที่ใส่ให้แก่พืชจะดูด พืชจะดูดไปใช้นะครับ และสูญเสียไปจากดิน โดยทางอื่นๆน้อยกว่าครึ่งของจำนวนที่ใส่ จึงทำให้ดินมีฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมที่เป็นประโยชน์ต่อพืชมากขึ้นนั่นเองครับ ผู้ฟังครับทราบไหมครับว่าการใส่ปุ๋ยเคมีให้แก่พืชจะทำให้ดินมีความแน่นทึบ และความแข็งน้อยลงครับ เป็นสมบัติทางกายภาพนั่นเอง จากการวิจัยการใช้ปุ๋ยเคมีทำให้ดินมีความแน่นทึบ และความแข็งแรงน้อยลงนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับการไม่ใส่ปุ๋ยเคมีเลย เพราะการใส่ปุ๋ยเคมีทำให้ดินนะครับมีอินทรีย์วัตถุมากกว่าดินที่ไม่ใส่ปุ๋ยเคมี แล้วตัวอินทรีย์วัตถุนี้เองครับที่เป็นตัวทำให้ดินโปร่งและร่วนซุยมากขึ้น นอกจากนั้นนะครับยังทำให้พืชที่ได้รับปุ๋ย จะมีรากมากกว่าพืชที่ไม่ได้รับปุ๋ยเคมีทำให้มีการชอนไชดินได้มากกว่านั่นเองครับ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับ ก็ฟังครับ การใส่ปุ๋ยเคมีทำความสามารถในการให้ผลผลิตพืชของดินเพิ่มมากขึ้น ซึ่งการใส่ปุ๋ยเคมีในระยะยาวทำให้ผลิตภาพดินเพิ่มตามจำนวนครั้งของการใส่ปุ๋ย ดังตัวอย่างของการวิจัยของในการทดลอง ในการปลูกข้าวโพด ก็จะเห็นนะครับได้ถึงความแตกต่างระหว่างผลิตผลข้าวโพดแปลงที่ใส่ปุ๋ยกับแปลงที่ไม่ใส่ปุ๋ยเพิ่มขึ้นตามจำนวนครั้งของการปลูกข้าวโพดนั่นเองครับ ก็หมายความว่าการใส่ปุ๋ยเคมีทำให้ผลิตภาพหรือความสามารถในการให้ผลผลิตของดินเพิ่มขึ้นตามจำนวนครั้งในการใส่ปุ๋ยนั่นเองครับ เรามาฟังกันในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการใช้น้อยกว่าปุ๋ยอินทรีย์ครับ แม้ปริมาณปุ๋ยที่มีอยู่ในปุ๋ยเคมีจะขึ้นอยู่กับวิธีการผลิต แต่อาจจะกล่าวได้ว่าธาตุอยู่ในปริมาณสูงกว่าปุ๋ยอินทรีย์ในน้ำหนักปุ๋ยที่เท่ากัน ทำให้ราคาต่อหน่วยน้ำหนักของธาตุอาหารต่ำ ปริมาณปุ๋ยที่ต้องใช้ต่อไร่น้อย ซึ่งนอกจากจะส่งผลให้มีการจ่ายเงินซื้อปุ๋ยน้อยแล้วยังทำให้ค่าใช้จ่ายขนส่งและประหยัดค่าแรงงานในการใส่อีกด้วยครับ มาฟังอีกข้อดีของปุ๋ยเคมีกันนะครับ นั่นก็คือสามารถใช้ปรับปรุงดินให้มีธาตุอาหารชนิดต่างๆเหมาะกับพืช เนื่องจากปุ๋ยเคมีนะครับเป็นปุ๋ยที่มนุษย์ผลิตขึ้นมาด้วยกรรมวิธีทางเคมีจึงมีความหลากหลายทั้งในด้านชนิดและปริมาณปุ๋ยอาหาร ในปริมาณธาตุอาหารที่มีอยู่ในปุ๋ย จึงสามารถปรับแต่งหรือนำมาผสมกันให้มีปริมาณธาตุอาหารแต่ละชนิดตรงกับความต้องการที่พืชต้องการครับ และเหมาะสมกับดิน อย่างเช่นตัวอย่าง หากดินมีโพแทสเซียมเพียงพอสำหรับพืชแล้ว แต่ขาดไนโตรเจนอย่างรุนแรง และขาดฟอสฟอรัสเพียงเล็กน้อย ดังนั้นการใส่ปุ๋ยเคมีจึงทำให้สามารถปรับปรุงดินให้มีธาตุอาหารต่างๆ เหมาะกับความต้องการของพืช ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับ ช่วงหน้ามาต่อกับข้อดีของปุ๋ยอินทรีย์กันครับ คุณฟังครับมาต่อกันที่ปุ๋ยอินทรีย์กันนะครับประโยชน์และข้อดีของปุ๋ยอินทรีย์มีความสำคัญนะครับมีดังนี้ครับการปรับปรุงสมบัติทางกายภาพของดินได้มากกว่าปุ๋ยเคมีครับนอกจากปุ๋ยอินทรีย์เป็นสารที่มีประสิทธิภาพสูงในการปรับปรุงสภาพทางกายภาพ ซึ่งรวมไปถึงความหนาแน่นรวมหรือความพรุนของดินความร่วนซุยความสามารถในการอุ้มน้ำและการถ่ายเทอากาศของดินฉะนั้นเองนะครับปุ๋ยอินทรีย์จึงเป็นปุ๋ยที่ช่วยปรับปรุงสมบัติทางกายภาพของดินได้มากกว่าปุ๋ยเคมี ซึ่งมักจะไม่มีสารที่จะให้อินทรีย์วัตถุในดินเลยครับ ส่วนการเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ในดินบางชนิดได้มากกว่าปุ๋ยเคมีครับเนื่องจากปุ๋ยอินทรีย์มีองค์ประกอบหลักเป็นสารประกอบคาร์บอนซึ่งเป็นอาหารที่สำคัญของ อินทรีย์วัตถุครับการใส่ปุ๋ยอินทรีย์จึงทำให้จุลินทรีย์บางชนิดเจริญเติบโตได้ดีขึ้น ก็ฟังครับในบรรดาจุลินทรีย์เหล่านี้จะมีจุลินทรีย์บางชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อพืช อย่างเช่นพวกแบคทีเรีย ที่ตรึงไนโตรเจนแบบอิสระแบคทีเรียที่ช่วยละลายหินฟอสเฟตเป็นต้นครับ ในขณะที่ปุ๋ยเคมีนะครับไม่มีสารที่ให้สารประกอบคาร์บอนแก่จุลินทรีย์จึงไม่มีผลโดยตรงต่อจุลินทรีย์ในดินนั่นเองครับก็ฟังครับในปุ๋ยอินทรีย์นะครับจะมีธาตุอาหารเสริมอยู่มากกว่าปุ๋ยเคมี เนื่องจากปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่ได้มาจากพืชและสิ่งมีชีวิตอื่นๆยังไม่เพียงแต่จะประกอบด้วยธาตุปุ๋ยแต่ยังประกอบด้วยธาตุอาหารที่ไม่มีหรือมีน้อยมากในปุ๋ยเคมีนั่นก็คือธาตุอาหารหลัก ดังนั้นนะครับการใส่ปุ๋ยอินทรีย์จึงช่วยเพิ่มธาตุอาหารเสริมลงไปในดินได้มากกว่าปุ๋ยเคมีนั่นเองครับ ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับแล้วช่วงหน้ามาต่อกับข้อดีของปุ๋ยชีวภาพกันนะครับ และสุดท้ายนะครับเรามาฟังปุ๋ยชีวภาพกันนะครับข้อดีสำคัญของปุ๋ยชีวภาพได้แก่มักจะมีผลอยู่ได้นานโดยที่ไม่ต้องใส่บ่อยๆครับ ส่วนใหญ่จะมีค่าใช้จ่ายที่น้อยครับ ไม่ต้องใส่บ่อยๆเนื่องจากปุ๋ยชีวภาพจะมีตัวการที่ช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้แก่พืชที่เป็นจุลินทรีย์ ดังนั้นนะครับในเมื่อเอาไปลงดินและก็จะเกิดเพิ่มจำนวนจุลินทรีย์และจุลินทรีย์นั้นนะครับก็จะมักที่จะอยู่ ยังคงอยู่ในดินนั้นต่อไปหลังจากการเก็บเกี่ยวพืชไปแล้ว จึงมักจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ปุ๋ยชีวภาพอีกจนกว่าจำนวนจุลินทรีย์ที่ลดจำนวนลงไปนะครับจะเหลือน้อยมาก ข้อดีที่จะทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการใส่ปุ๋ยชีวภาพนั่นเองครับ และการใช้ปุ๋ยชีวภาพนะครับจะมีค่าใช้จ่ายที่น้อย ปริมาณปุ๋ยชีวภาพที่จะต้องใช้ต่อหน่วยในพื้นที่มักจะน้อยกว่าปุ๋ยอินทรีย์และเคมีนับเป็น10เป็นร้อยหรือเป็นพันเท่าด้วยซ้ำไปครับ อย่างเช่นนะครับกรณีการใช้เชื้อโซเดียมน้อยกว่า1กิโลกรัมต่อไร่เมื่อเทียบกับปุ๋ยเคมีที่ต้องใช้นับเป็น10หรือเป็น100กิโลกรัมต่อไร่และปุ๋ยอินทรีย์ต้องใช้นับเป็นร้อยถึงเป็นพันกิโลกรัมต่อไร่เลยทีเดียวครับนอกจากนั้นนะครับปุ๋ยชีวภาพจึงประหยัดเงินค่าปุ๋ยค่าขนส่งและค่าแรงในการใส่ปุ๋ยมากกว่าปุ๋ยเคมีและปุ๋ยอินทรีย์นั่นเองครับสุดท้ายนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อบุคคลทั่วไปเกษตรกรและนักวิชาการให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับผลของปุ๋ยแต่ละชนิดในแง่ของการเกษตรและในแง่ของสิ่งแวดล้อมเพื่อสามารถตัดสินใจอย่างถูกต้องว่าควรใส่ปุ๋ยชนิดใดจึงจะเหมาะสมทั้งในแง่ของต้นทุนในการผลิตพืชและในแง่ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้ดีมากที่สุดการที่เราได้ทราบถึงข้อดีของปุ๋ยแต่ละชนิดทำให้เราสามารถรู้ถึงแนวทางในการใช้ปุ๋ยเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดก่อให้เกิดความคุ้มค่าในการซื้อปุ๋ยก็เป็นกระบวนการหนึ่งในการปลูกพืชที่เกษตรกรหลีกเลี่ยงไม่ได้และที่สำคัญนะครับก็จะเป็นตัวแปรสำคัญของต้นทุนที่มีผลต่อกำไรในการประกอบอาชีพเกษตรกรดังนั้นนะครับที่กระผมนำมาเผยแพร่จึงเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรในการนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนั่นเองครับก็ฟังครับสัปดาห์หน้ากระผมจะนำเรื่องราวผลงานวิจัยอะไรดีๆมาฝากผู้ฟังอีก อย่าลืมติดตามรับฟังได้ในรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ในวันและเวลาเดียวกันนี้ครับหากผู้ฟังมีข้อเสนอแนะติชมรายการหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเขียนจดหมายมายังรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ตู้ปน1077ปตฟ.เกษตรศาสตร์กรุงเทพ10903หรือโทรสอบถามได้ที่ 025611474 สำหรับวันนี้รายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ได้หมดเวลาลงแล้วครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ